Air Asia เล่น สวัสดีครับพ่ออิน
แม่แอน
นางแกนางกา
เราอยู่ที่ไหนกันคะตอนนี้
ตอนนี้เราอยู่กันที่สนามบินดอนเมืองค่ะ
เฮ้ยอย่างนี้ก็ต้องบินอีกแล้วสิคะ
ใช่แล้ว
ไปไหนคะวันนี้
วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวยะโฮร์ บาห์รูประเทศมาเลเซียกับไทย Air Asia ค่ะ
โอ้ที่นั่นมีอะไรทำบ้างนะ
ที่นั่นนะจะบอกว่าเราจะพาเด็กๆนะ ไปเที่ยวสนุกทางครอบครัวกับที่ LEGOLAND นะคะ ส่วนแม่แอนเนี่ยก็จะพาไปช้อปปิ้งแบรนด์เนมที่ Premium Outlet ค่ะ
โอ้ LEGOLAND มันแปลว่าอะไรฮะมันมีตัวต่อเลโก้เหรอคะ
ใช่อะเอางี้
อ๋อ แล้วก็นอนโรงแรมเลโก้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
มีสวนน้ำด้วยอยากไปไหม
พร้อมยังพร้อมยัง
นอกจากนี้นะเดี๋ยวป๊าป๊าจะพาไปสวนสนุก Thomas Town แล้วก็ Hello City ด้วยนะคะ
โอ้โหฟังดูน่าสนใจมากเลย
พร้อมยังพร้อมยัง
อดใจไม่ไหวแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปเช็คอินกันดีกว่า
พร้อมยังพร้อมยังพร้อมยัง ไปเลยไปเลย
ยังพันกันอยู่แบบนั้น
คุณค่ะ
มันไม่ได้ใช้ว่า มัน
ขอบคุณมากค่ะ ไปพร้อมเที่ยวแล้วค่ะ ลุยกัน ไปยะโฮนะ ใช่ค่ะ ค่ะสี่ท่านนะคะ ยะโฮร์ บาห์รูเนี่ยเหมาะกับการพาลูกๆและครอบครัวมาเที่ยวมากๆเลย เพราะว่าเที่ยวง่าย แล้วก็มีที่เที่ยวทั้งสำหรับลูกๆ และพ่อแม่ก็ได้สนุกสนานกันเต็มที่ทั้งครอบครัวเลย
นี่ก็ถึงที่ยะโฮร์ บาห์รูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ซึ่งเดี๋ยว
เราจะไป
หลบหน่อยไกล <laughs> หัวหลบกล้องเราก็ใช้วิธีในการเดินทางโดยการเช่ารถนะฮะทริปนี้ค่าเช่าก็ไม่ได้แพงอะไรนะครับแล้วก็พวงมาลัยก็คุ้นเคยกับคนไทยอยู่แล้วเหมือนประเทศ
ใช่ ค่ารถ ไม่แพงเนาะ แถมใบขับขี่ก็ใช้ของไทยได้ค่ะ
ใช่ค่ะโอเคเดี๋ยวเรา
ลุยกัน
ไปดูกันเลยนะคะ สวัสดีตอนเช้านะครับตอนนี้เช้าวันใหม่เราก็มาเที่ยวกันที่ไหนคะเด็กๆ
มาเที่ยวกันที่ LEGOLAND
เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามีอะไรบ้างนะ
ใช่แล้วค่ะ
โอ้บริเวณนี้นะคะทุกอย่างทำต่อจากอะไรคะ
ดูตึกดิ
หมดเลย
โอ้
ลองนะ
มามาฝากถ่ายรูป
จริงเหรอ
นี่จะบอกว่ามันมีประเทศไทยด้วย
ให้หน่อย
เดี๋ยวไปดูประเทศไทยกันดีกว่า
จริงเหรอ อ๋อ โอเคค่ะ
โอ้โห นี่มันวัดอรุณ
อ๋อวัดอรุณประเทศไทยนะคะมีเรือ
เรือสุพรรณหงส์ด้วย
โอ้สวยงามค่ะโอ้โห ตอนนี้เข้ามาในนินจาโกแล้วนะ ไปเข้าไปกันดีกว่าระหว่างรอคิวก็ต่อคิวได้นะ โอเค นี่รถเหรอคะโอ้ ไปเลยไปเลย คันหน้าสุดเลยเหรอคะ โอ้โห ต้องช่วยกันนะเด็กๆโอเคไหม ช่วยกันไหวไหม
ไหว
ไหวนะตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
โอ้ยไม่ตื่นก็แย่แล้ว
เป็นไงฮะเป็นไงฮะ
ตอนที่มีงูน่ากลัว
อ๋อมันปล่อยพลังได้จริงๆเปล่า
เมื่อยแขน
เมื่อยแขนเหรอสนุกไหมกาย
ป้าทำไมหนูพลังไม่ออก
สนุกไหม
หนูพลัง
ตอนนี้เรายืนอยู่หน้า The Great Lego Race นะคะอันนี้มีความพิเศษยังไงนะครับหมอมา
คือเขาเป็นรถไฟเหาะที่
ใส่ VR
ใส่ VR อันแรกของโลกค่ะ
โอ้โหมันเจ๋งยังไงเดี๋ยวตามไปเล่นกันดีกว่านะ
ไปค่ะ
สำหรับที่นี่นะข้างนอกมันจะเป็นเหมือนกับว่าถ้าเราไม่ใส่อ่ะมันจะเป็นรถไฟเหาะธรรมดาเนาะ
ใช่
แต่ว่าถ้าใส่อ่ะคือจริงๆจะเห็นภาพเหมือนเป็นเราขับรถซิ่งอยู่
ให้นึกเหมือนเล่นเกมรถแข่งมาริโออะไรอย่างเงี้ยผมเป็นนิ้วแล้ว
เนี่ยอย่างเงี้ย ลักษณะอย่าง รอดรองเท้า
ยัง
เอายังเหรอเป็นไงกายเล่าให้กล้องฟังเร็วมาเล่าให้กล้องฟังเร็วฮะฉี่จะแตกเลย
ด้วย
มาม่าขาพาป๊าป๊าไปที่ล็อบบี้โรงแรมสิฮะ
ก็นี่แหละค่ะล็อบบี้โรงแรม
นี่ล็อบบี้โรงแรม
ใช่
ไม่ใช่นี่มันสวนสนุกป๊าไม่ได้มาจะไปสวนสนุก
ป๊าป๊าฟังนะอันนี้คือล็อบบี้โรงแรมของ LEGOLAND Hotel ที่ยะโฮร์ บาห์รูค่ะ
ฮะ
ไหม
ตัวอะไรฮะ
ยักษ์
ยามเฝ้าป้อมเหรอลูกน้องเกสขาจากล็อบบี้มาตรงนี้ก็มีให้เล่นอีกเหรอคะ ฮะแต่ตรงนี้เป็นชิ้นใหญ่เหรอลูก
ใช่
โอ้โห ว้าวมาดูกันเร็วห้องมีอะไรบ้างคะ
ตกไปเลย
อุ้ยมีอะไรคะเนี่ยมีโอ้เด็กตาไวมากเลยมีเลโก้ให้เล่นด้วย
ไหน
เข้ามาถึงก็จะเป็นห้องแบบตรงเซียน3ชั้นเลยนอนได้3คนป๊านอนอยู่อย่างนี้นะ
ด้วย มา จิ้งจก
ชอบไหมกาย
ชอบแต่มีลิงอยู่ตรงนี้ด้วย
ฮะ เห็นแล้วมีลิงด้วยนะ
ชอบหรือไม่ชอบ
เด็กๆตื่นเต้นกันใหญ่เลยอ่ะ
คือจะบอกว่ามัน detail เยอะแม้กระทั่งพื้นโรงแรมเลย
ดูสิ ห้องน้ำเนี่ยที่นี่นะคะเขาให้ความแบบเขาเรียกใส่ใจกับเด็กมากสังเกตว่ามีอ่างเป็นของผู้ใหญ่ใช่ป่ะอ่างสำหรับเบบีเลยค่ะมีกระจกส่วนตัวเรียบร้อย
อ่ะเก็บไปยืน นี่และที่สำคัญคือพวก amenity เขานะคะเป็นแบบเลโก้หมดเลยเฮ้ยน่ารักมาก
นี่มีแก้วตกที่ไม่แตกด้วยเพราะเด็กๆชอบทำตกใช่ไหมไม่ใช่เรื่องจะพาไปเล่นน้ำโอ้
แล้วอะไรลองปาดูดิ
เนี่ย
ตกใจ
ตรงมีทุกอย่างเลยนะแถวนี้ตรงนู้นมีแมงมุม ตอนนี้เราอยู่หน้า LEGOLAND Water Park นะคะซึ่งเป็นสวนน้ำที่อยู่บริเวณโรงแรมนี้เดี๋ยวเรามีบัตรแล้วไปกันเลยไหม ไปเล่นน้ำกันเลยไหม เอาละไป ว้าวเฮ้ยอันนี้เด็กๆเอาอันใหญ่ๆดิ สีแดงนู่นน่ะเกตไปแล้ว จอดออกไป ไปเลยวู้ วู้ โอ้กายลงมาแล้วสนุกไหมเป็นไงสนุกไหม ไม่น่ากลัวเลยนะ นี่ โอ้ตรงนี้มีปล่อยเรือด้วยนะ ต่อเรือไปปล่อยสูงๆดิลูกนะ ขึ้นได้แล้ว นี่ไงป๊าป๊าเริ่มผลิตแพได้แล้ว เห็นไหม
แต่คันแตก
โอ้ย มันต้องล็อกหน้าล็อกหลังโอ้ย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  โอ้ยน้องเกด น้องเกดยิงปืนใส่ป๊าป๊าเหรอ
เป็นไง
หน้าเสียกันหมดเลย หน้าเสียหมดเลย เป็นไง น้ำแรงมากเลย มาเที่ยว Sanrio Hello Kitty Town กันค่ะ
แล้วก็มี Thomas Town ด้วยค่ะ
ไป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 
ไปกันเลย
ดูสิฮะ
ป๊าป๊าบังโบหมดเลย
เอาหาว่าปลาตัวใหญ่เหรอ
อ้วน
โอ้โห
นั่งกับป๊านะ
ดูสิเก้าอี้เก้าอี้นี่เป็นรูปคิตตี้หมดเลยอ่ะ
ใช่น่ารักมากเลยอ่ะ เดี๋ยวไปติดที่กระจกกัน
นี่มีหางด้วย
ดึงหางยืด โอ้พูดชิงหมุนไปก่อนแล้ว อะไรอีกเหรอ
ในโซนของ Thomas Town นะคะ ก็จะมีหลาย character เลยนั่นก็คือมีแองเจลิน่าเบลิน่านะคะ มีบ๊อบเดอะบิลเดอร์มีพิงกุแล้วก็มีบาร์นี่ด้วย เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน
ตรงนี้เป็นเขาวงกตบานนี่นะ ซึ่งเดี๋ยวเราต้องหาทางออก ดูที่เด็กๆจะทำได้ไหม ตามไปดูเลย เกต้องกายมา โอ้โหโผล่มาแล้ว สไลด์ลงมาเลย โอ้โห เอา หนึ่งสองสามโอ้โห โอ้ยดึงอะไรคะดึงอะไรคะโอ้ Angry Bird ค่ะเอา
ไปแล้ว วันนี้เรา
มาถึงตอนนี้เราเข้ามาสู่ในตัวเมืองของ
ยะโฮ
ยะโฮร์ บาห์รูแล้วนะคะกินอะไรกันต่อดีไหมคะ
ไม่กินแล้วไม่ต้องกินไม่ต้องกัน
ทำไมคะ ฮะ
เราเข้าไปเลย
อ๋อตอนนี้เรามาอยู่ที่นี่ค่ะ
Bird Activity Park ค่ะที่ยะโฮร์
อ๋อ
บาห์รูนะคะ
ทริปนี้นี่เต็มไปด้วยสวนสนุกจริงเลยนะคะมาม่าค่ะ
จริงค่ะเอาใจเด็กสุดๆเลยไปดีกว่า
ไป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 
มาม่าซื้อตั๋วเสร็จยังคะ
เสร็จแล้วค่ะคนละ60 ค่ะ
คนละเท่าไหร่คะ 60 ค่ะ
มันแบบชันมากเลยข้างในมันชันมาก
โอ้ยโอ้ยเอือ โอ้ยโอ้ย โอ้ยเกือบโดนเอาใส่มา อุ้ย เอาละค่ะที่เมืองยะโฮร์ บาห์รูเนี่ยนอกจากจะมีสวนสนุกที่เอาใจเด็กๆแล้วเนี่ยนะคะ ก็ยังมี
ก็ยังมีที่ช้อปปิ้งสวรรค์ของคุณแม่ค่ะที่ยะโฮร์ บาห์รู Premium Outlet ค่ะ
ไม่ใช่หมาอย่างเดียวหนูด้วย
ร้านเยอะมากของลดราคาแบรนด์เนมถูกๆมากมาย
อ่ะไปไปอ่ะไป
ป้าทนไม่ไหวแล้ว
ไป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  ในขณะที่ผู้หญิงช้อปปิ้งนะฮะ ก็จะมีโซนหนึ่ง เป็นผู้หญิงผู้ชายนั่งรอหมดเลย <laughs> ผู้ชายนั่งรอผู้หญิงช้อปปิ้ง <laughs> มีไฟไหมโอ้มีไฟแวบๆด้วย เอาไหม เอาเหรอ
คู่ไหนสรุปข้างซ้ายข้างขวา
<laughs> ฮะ คู่ไหนสวย
ฮะเอาคู่นี้
<laughs> เฮ้ยสีนี้สวยดูดิ
ช็อปมันมากเลยไปช็อปต่อค่ะ เร็วเร็ว เร็วเร็วเดินช้าๆอยู่นั่นแหละ
โอ้ดูดิ ของพลุงพลังขนาดนี้ซื้ออะไรเยอะแยะคะ
นี่ยังสะบัดไม่หนำใจเลยนะดูเจ๊ช็อปจนแบบแสงจ้ายันฟ้าครึ้มมืดหมดแล้วเนี่ย ไปรีบไปช็อปต่อดีกว่าค่ะไป
เตรียมตัวกลับประเทศไทยแล้วค่ะเป็นไงคะเด็กๆสนุกไหม
ใช่
สนุกไหม
สนุกหนูชอบนินจาโกกับ
หนูชอบอะไร
LEGOLAND กับ Thomas Town
โอ้โหชอบหลายอย่างอ่ะเกชอบอะไรคะ
หนูชอบ Angry Bird แล้วก็ LEGOLAND
คิตตี้ด้วยไหมคิตตี้ด้วยไหม
อ๋อ
คิดที่ดู
ส่วนแม่แอนนะชอบช้อปปิ้งที่ Premium Outlet ค่ะ
แม่หนูชอบเหมือนกัน
ส่วนป๊าป๊านะเห็นทุกคนมีความสุขป๊าป๊าก็มีความสุขไปด้วยเนาะ
จะได้รองเท้าคู่ใหม่
ใช่ จะบอกว่าเมืองยะโฮร์บารูนะ ใกล้จากเมืองไทยนิดเดียวเองค่ะ และที่สำคัญนะคะ สายการบินไทย Air Asia บินตรงทุกวันเลย
ใช่ ก็เป็นเมืองแห่งสวนสนุกเนาะเด็กๆก็ enjoy คุณแม่ก็ได้ช้อปปิ้งอะไรอย่างนี้นะคะก็ มาเที่ยวกันได้ค่าใช้จ่ายก็ไม่แพงก็บินใกล้ด้วยไม่ต้องใช้เวลานานมี3วัน2คืนหรือ4วัน3คืนก็มาเที่ยวได้ละนะคะ
ค่ะ
โอเควันนี้เราพวกเราลาไปก่อนนะโอเคบ๊ายบายค่ะ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย